แล้วก็ถักลงไปแทงลงไปในช่องควักขึ้นมา ได้หนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็โซ่อีกหนึ่งแบบนี้ถือเป็นหนึ่งหลักเลยนะคะ หนึ่งหลัก แล้วเราก็จะถัก F หนึ่งหลัก ในช่องก็ตอนนี้มีสองหลักนะคะ อย่าลืมมาร์กหลักที่เป็นโซ่เมื่อกี้ที่เราขึ้นไว้ด้วยค่ะ หลักนี้นะ อันนี้คือแถวที่สิบเอ็ดนะคะ แถวที่สิบเอ็ดจะได้ด้านละสามสิบแปดหลัก แถวที่สิบเอ็ดเราจะถัก F ทั้งหมดเลยนะคะ F ทุกหลักเลยค่ะ พอเราถัก F มาทุกหลักแล้วนะคะ ตรงนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แปดหลัก ก็จะเป็นช่องตรงนี้พอดีนะคะ ตรงช่องเราก็จะถัก F ค่ะ แต่เราจะไม่ได้ถักเข้าไปในช่องนะคะ เราจะถัก แทงเข้าไปตรงหลักโซ่นี่นะคะ เส้นเดียวแบบนี้นะคะ เส้นหลังเส้นเดียว แล้วก็ถัก F ปกติไปค่ะ แถวนี้จะเป็นแถวที่เราทำทึบนะคะ F ทั้งหมด พอถึงโซ่ตรงนี้เราก็ ทำ F แทงเข้าไปในเส้น ในหลักโซ่นะคะ เส้นเดียวด้านหลัง ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลย พอถึงมุมก็เหมือนเดิมนะคะ เอฟ สอง โซ่สอง เอฟ สอง แล้วก็ทำตามแบบนี้ค่ะ ที่เป็นหลักโซ่ เราก็จะทำ F เฉพาะเส้นนี้เส้นเดียวนะคะ แทงเข้าไปในเส้นเดียว แล้วก็จะมาจบแถว จบแถวก็คือเราจะจบแถวแบบแบบเดิมนะคะ ก็คือ ถักโซ่หนึ่งพันหัวเข็ม แล้วก็ เชื่อมกับหลักที่เรามาร์กได้เลย มีสามห่วงก็ปลดหมดนะคะ เพราะว่าแถวต่อไปเราจะทำสีขาวเหมือนกันค่ะ แถวนี้ที่เราทำก็คือแถวที่สิบเอ็ดนะคะ จะมีสามด้านละสามสิบแปดหลัก นะคะ แถวที่สิบเอ็ดก็คือแถวนี้ค่ะ แถวนี้นะคะ แถวที่สิบเอ็ด ด้านละสามสิบแปด พอแถวที่สิบสอง เราก็จะทำสีเดิมนะคะ แถวที่สิบสองเราทำสีเดิมแบบนี้ค่ะ วิธีการขึ้นก็เหมือนเดิมเลย แถวที่สิบสองเราจะทำ ลักษณะคล้ายกับแถวนี้นะคะ สิบสอง สิบเอ็ด สิบ ลักษณะจะคล้ายกับแถวที่สิบเอ็ด เอ๊ะ แถวที่สิบนะคะ แค่ว่าเราจะเพิ่มช่อง ตรงนี้นะคะ มีช่องตรงนี้เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเพื่อนๆจะไปถักแถวที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง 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 เองนะคะ วิธีการถักก็คือ เราจะถัก F ไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เจ็ดหลัก พอได้เจ็ดหลักแล้วเราก็ทำโซ่หนึ่งนะ เว้น เว้นหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็มาถักสองหลัก โซ่หนึ่ง เว้นนะคะ แล้วก็ถักสองหลักแบบนี้ ตรงนี้ค่ะ เขาจะตรงกันนะคะ จะตรงกับแถวนี้ แค่มีอันนี้นะคะ ที่ ที่เขาจะล้ำ ช่องตรงนี้จะล้ำมาด้านหน้า แล้วก็กะโดยการถัก F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เจ็ดหลัก ตรงนี้นะคะ แถวนี้จะได้ด้านละ สี่สิบสอง หลักนะคะ แถวนี้คือแถวที่ สิบสอง ด้านละ สี่สิบสอง หลัก พอเราจบแถวที่ สิบสอง แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ
ค่ะ เพิ่งถักจบแถวที่ สิบสอง แล้วนะคะ ที่บอกเอาไว้ว่าแถวที่ สิบสอง ให้เพื่อนไปทำกันเองนะคะ ก็คือ ตรงนี้นะคะ นับจากตรงในมุมที่เราถัก F สอง หลัก มาจนถึงหลักนี้ก็คือ เจ็ด นะคะ โซ่หนึ่งเว้นหนึ่ง แล้วก็ถักสองหลัก แล้วก็โซ่หนึ่งเว้นหนึ่งจะตรงกับหลักตรงนี้แล้วนะคะ ก็ไล่ทำไป จะมีแค่ตรงหัวมุมนะคะ ที่จะต่าง ก็คือจะถักแค่ เจ็ด เอฟ แล้วก็มีโซ่ ฝั่งนี้ก็จะ เจ็ด เอฟ นะคะ แล้วก็มีโซ่นะคะ ทุกมุมจะเหมือนกันนะ เจ็ด เอฟ แล้วก็โซ่ช่อง เจ็ด เอฟ แล้วโซ่ โซ่ โซ่ช่องนะคะ แถวนี้แถวที่ สิบสอง จะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง หลักนะคะ สี่สิบสอง หลัก แถวที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใช้สีเดียวกัน ต่อไปแถวที่ สิบสาม นะคะ แถวที่ สิบสาม เราจะถักลักษณะแบบเดียวกับแถวที่เป็นสีฟ้าตัวนี้นะคะ ก็คือแถวที่ เก้า นะคะ นี่ค่ะ เพิ่งจะให้ดูตัวอย่างนะคะ แถวที่ สิบสาม นะคะ เราก็จะทำการขึ้นถักด้วย ด้วยขึ้นโซ่สองนะคะ แล้วก็ถักทีหนึ่งหลักเนาะ แล้วก็ไล่ถัก X มา ไล่ถัก X มาเรื่อยๆเลยค่ะ จะถักทีก็เฉพาะตรงที่อยู่ตรง ตรงมุมอย่างนี้นะคะ สองที แล้วก็โซ่สอง สองทีนะคะ เราจะถักเป็น X ไล่มาเรื่อยๆ พอมาถึงตรงช่องเราก็ถักโซ่นะคะ แล้วก็ถัก X สอง ลักษณะการถักจะเหมือนกับแถวนี้เลยนะคะ เพื่อนๆไปดูแถวนี้มานะคะ พอเราจบแถวที่ สิบสาม แล้ว เราก็จะเปลี่ยนสีมาถักแถวที่ สิบสี่ นะคะ แถวที่ สิบสี่ ลักษณะการถักก็เหมือนกับแถวนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆไปดูนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะการถักเหมือนกันเลย พอแถวสุดท้ายก็คือแถวที่สิบห้า ลักษณะการถักก็จะเหมือนกับแถวนี้นะคะ ก็คือเวลาที่อยู่ถักถึง เอ่อ ที่เป็นช่องหรือตรงที่เป็นโซ่นะคะ เราก็จะแทงเฉพาะเส้นริมตรงนี้เส้นเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะจบ แถวที่สิบสาม ที่เราถักทีสีกลมตรงนี้ทั้งหมดจะได้สี่สิบหกหลักนะคะ พอแถวที่สิบสี่แถวนี้ เราจะได้ห้าสิบหลัก แถวสุดท้ายแถวที่สิบห้าเราจะได้ห้าสิบสี่หลักนะคะ ด้านละห้าสิบสี่หลัก เพื่อนๆไปถักมานะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ทั้งหมดสามแผ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันค่ะ